สบายดีจ้าป้าลุงมาสู่ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้อีแม่ลาวก็สิมาติดแอร์ในห้องให้น้องรุ้งเด้อจ้า น้องรุ้งก็สิมีแอร์แล้ว แม่สบายดีแน่
สิมีแอร์แล้ว สินอนได้บ่ เดี๋ยว สบายดีพี่น้อง
นอนได้คันมีแอร์
แม่นละ
โดย
ได้แอร์เด้
บ่ได้แอร์นอนคนเดียวไม่ได้
อ้าว เกี่ยวหยังกับแอร์ลูก
เอ้า ก็มันฮ้อนอะ
เออ ตอนยังน้อยค่อย
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ ขนาดค่อยเด็ก แต่ยังน้อยยังติดแอร์แล้ว
โอ้ เฮาก็มาติดแอร์เด้อจ้า
แม่
แอร์อยู่หลังรถ
อยู่หลังรถ
เพิ่นกำลังยกแอร์มาเด้อจ้า ยกแอร์ลงมาติดในห้อง
โอ้ย โอ้
เพิ่นก็กำลังยกแอร์ไปที่ห้องน้องรุ้งเด้อจ้า
เออ ห้องนั่นแหละ
ห้องนั่น
น้องรุ้งดีใจบ่
ดีใจ สินอนคนเดียวแล้ว ตรงนี้เด้อจ้า แม่เฒ่าแป้งสบายดีแน่
สบายดี
ติดตรงนี้เด้อจ้า
เมี้ยนเครื่องให้น้องรุ้งก่อน เพราะว่าห้องเพิ่นสิได้แอร์เด้อ
ติดอยู่ตรงนี้เด้อจ้าพี่น้อง
อยู่
จุดติดทางข้างคือกันนะ
บ่ คันว่า
แม่นบ่
คันว่าเฮาบ่ได้ถือท่อมา มันจะเป็น แล้วต้องเอาเป็นท่อ
ธรรมดาค่ะ เฮ็ดเป็น
บ่ โทรหา
ได้แอร์ใหม่ค่ะ
เทิงบนนอน เย็น
แม่แล้วก็เบิ่ง
ปกติตันหนึ่งก็สั่นหนาวพุ่นแหละ ปกติอะ ตามที่เขาว่าแล้ว
เออ เอายัดกว่าตัวนั้นซะเนาะ มาใส่ตัวนี้
แต่ตัวนี้เด้ ตัวนี้บ่ได้ยับดอก เย็นเบิดทั่ว
เอายัดไป ยัดไปหั่น
ยัดไปหั่น กลางบ่อนก็ได้
น่ะ
อันมือกล้อง
เอาภาคแล้ว ภาคนี้เนาะ
ฮะ
เอาฟัง
สบายดีจ้า
เอาภาค
บ่แล้ว เออ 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 เอามาสุดนี่ ถึงอยู่ดอก คันว่า 4 เมตร
นี่เขาแปลงลานแล้วก็เมี้ยนเครื่องของเด้อจ้า
เออ เอา โอ้ย ฮะเด ฮะเด เด ได้เวียกยอดนะเด มาซอยแม่ปุ้งเลยเด เออ เด
ตัวนี้เก็บขึ้นมาไว้คือ
เจ้าอ้นเราก็คนเด้อจ้ะ แม่เฒ่าแป้งเราก็คนช่อยแม่ปุ้ง
แต่ว่าข้อยแข็งแฮงส่ำใดนี่ ถ่ายเบิ่งดูนี่ฮะ พู้น ทั้งใหญ่กว่าคนนี่
เห็นว่าจ่อยๆ อะเนาะ
เห็นว่าจ่อยๆ นี่
เห็นว่าจ่อยๆ ก็แข็งแฮงคือกัน
มีสากมียังตกอยู่ก็ได้ ตกอยู่เนาะ
บ่คือคนมีกล้ามเนาะ
ขึ้นเทิง
คนไปแล้ว
ใส่จังหัวก่อน งาม
บ่งาม
งาม
สรุปว่าสิติดอยู่ไสกันแน่อะ เจ้าอ้นคนแข่งของ
โอ้ย หาวนอน
คือท่า
ตัวฮ้อนน่ะออกไปเบิ่งเบิ่งค่ะ
ทำลูกบอกเขานะ ปุ่นออกไปข้างนอกลูก ออกไปนำแม่เฒ่าแปงถูกไหม
นั่นเราก็เดี๋ยวให้แอร์
อ๋อ คะแนนว่าเฮาจับอยู่ขาเพิ่นอย่างนั้น ได้บ่
บ่ บ่เลย นะ เราจับเลย
จับข้างนี้ แผงฮ้อน มาเรียงกัน
เออ เรียงกันนี่
สองหน่วย สองหน่วยเรียงเดียวกัน
ไปโลด
ย่านมันต่ำ
เพิ่นก็คุยกันอยู่เด้อจ้า ว่าสิติดอยู่ไส
เออ เด็กน้อยก็สิมีแต่ตัวนี้ ถามเบิ่งอีกว่า
ลงก็ขึ้นมันเที่ยงอยู่นะแท้
แม่ก็ลงมาผิดแล้วสิ
ที่เลยแหละ
แม่น
เป็นยังบ่ฮอด หลังมันอยู่พี่
นี่สิ ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะ
เออ ก็ตามนี่คนย่างมาก็ทางสนามพอดีเลย
เออ ตรงนี้นะ
ตามนั้นแหละ อันนั้นจังหวะเราเพิ่นมา เราว่าเพิ่นมาที่
พัดลมเราคอยเนี่ย
ฮะ
พัดลมแผงฮ้อนมันคอย มันจังบ่เย็น มันจังบ่เย็นปานใด
เป็นน้ำเขาต้องล้าง
นะคอยเฮ็ดก่อน
ให้เราบ่ได้สตาร์ทเอาอย่างเปลี่ยน เปิดให้มันแห้งไป มันค่อยลง ค่อยลงไป
พัดลมพัดลมเรานี่ค่ะ
มันคอยพัดลมนะ
โอ้ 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 บอกว่าน้ำยา น้ำยีมันเบิดถึงนี่ได้ ของข่อยหั้น 6 ปีตั้งแต่มุกน้อยพู้น ยังบ่ได้เปลี่ยน ยังบ่ได้ล้าง ยังบ่ได้เซอะ
มันเย็น
เย็นสบายเวลา
หน่วย อันนี้ว่า12,000มันส่ำกันบ่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า เพราะว่าอันนี้ได้ใหญ่กว่าเนาะ พัดลมมันประหยัด
อันใหญ่อันน้อยมันบ่สำคัญนะคะมันจะเขาว่าเป็นโลเป็นเล่ซื่อๆได้นี่
บ่ เออ เฮาสมมุติเป็นปลาดงบักขวดข้าว
ช่างเพิ่นก็ทำการแกะแอร์ออกมาติดเด้อจ้า
ติดตัว
เนาะ
คือเขามาเห็นได้มา เอามาได้หัวเลย
เอาประมาณนี้บ่
เออบ่นอน
ให้มันซื่อหม่องอันเสือนอนหั่นนะ
เออพอดีเลย
เด้อ
กลางอยู่กลางเออ
ให้มันซื่อหม่องเสือนอนก็โอเคแหละ
พ่อว่าซั่นนี่สูงต่ำนี่
สูงโพด
ฮะ
มาลง
เอาลงอีก
เออ
ลงอีกจักหน้อย
มันสิขี้ร้ายนะ
เพิ่นก็สิทำการติดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ลุงเอ้ย
เพิ่นก็ทำการเจาะเด้อจ้า
พอลูก พอ มันเสียงดัง
เพิ่นก็ทำการหั่นน็อตเด้อจ้า หั่นน็อตเด้อจ้า หั่นน็อต หรือว่าเจาะบ่ เพิ่นทำการเจาะ น้องลุงว่าผิด เจาะไว้ให้มันแน่นเด้อจ้า เพิ่นก็เจาะแล้วแล้วเด้อจ้า เพิ่นก็ทำการติดแอร์ใส่เด้อจ้าพี่น้อง ทำการติดแอร์ ใส่แอร์ลงไป
เนาะ
ลง
นี่ก็ลง
ลง เอาลง
ลง ลง ลง
ลงนะ
ลง ลงจะนี่อยู่แล้ว
ฝากติดตามช่องน้องลุงแหน่เด้อจ้า
น้องลุงคนน่ารัก
น้องลุงคนน่ารักเด้อจ้า แล้วก็
ติดตามเด้อ ทางยูทูบ
อย่าขามโฆษณา
กินก่อนแหละเจ้าก็ได้
ถอดไปนอกเลยถอด
เพิ่นก็ทำการ สอดท่อเข้าไปเด้อจ้า ถ่ายยังบ่ฮู้ แต่แอร์มั้ง แอร์นี่ ยี่ห้อวิตซูเด้อจ้าพี่น้อง เกตอเก
แอปดีๆให้
สั่งกะ ติดแอร์ใกล้สิแล้วเลยเด้อจ้า บัดนี้แอร์น้องลุงก็เฮ็ดแล้วเลยเด้อจ้า นี่ น้องลุงก็สิได้นอนคนเดียวสบายจังๆแล้ว
ไม่ได้เฮ็ดอันนี้แตก
เต
เจาะพาข่อยแตกข่อยหักเงิน50,000ข่อยหักออก50,000
ฮะเฮ็ดแตกพี่น้อง
อันแตกนะเฮาหักเงินเพิ่นแล้วเพราะว่าลูกน้องเขาเฮ็ดแตก
เฮ็ดแตก เฮ็ดแตกหูใหญ่อยู่เด้
ก็ว่างแล้วเลยสิมาขนเครื่องออกมืออื่นเพอมือนี้ยังห้องนั้นยังเมียนยังมีแล้ว
พน้องน้อย นี่แม่เราก็กวาดขี้เหงื่อออกเลยจ้า
เอาลาสรุปลาซะ
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักแล้วก็ฝากช่อง แม่น้อยแฟมิลี่น้องนัท KKS พ่อหวาน KKS ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วก็ช่องครอบครัวสาวผู้ไทยไหนอยด้วยจ้า
จ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย
แล้วก็ลุงนภาสาวเซโนด้วยนะจ๊ะ
เออช่องแม่ยังบ่ลืม